สวัสดีครับ โอเค เช้านี้ก็กลับออกมาวิ่งข้างนอกได้อีก เพราะว่าเช็ค เอ คิว ไอ แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากนะครับ จริงๆแล้วมันก็เกิน ห้าสิบ มานิดหน่อย แต่บางวันมันร้อยกว่าเลยทีเดียว โอเค เราก็ปรับตัวตามสภาพแวดล้อมนะ ใช้ชีวิตระหว่างทางให้มันดีพอจะมีความสุขนะครับ เราไม่กดทับความลำบากความทุกข์ของสภาพแวดล้อมไว้ที่เราก็พอนะ โอเค วันนี้อยากจะมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่าทำความเข้าใจ ก็จะให้ได้ถูกประมาณนี้ ทำความเข้าใจแล้วจะให้ได้ถูก โอเค ขยายความนิดนึงแล้วกัน อันแรกคือการทำความเข้าใจ อันนี้นี่ถือว่ายากมากๆๆๆเลยครับ กับการทำความเข้าใจกับอะไรใครสักอย่าง บางทีอะไรเนี่ยยังไม่เท่ากับใครนะครับ เพราะว่าบุคคลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่าสิ่งอื่นๆนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ มันเข้าใจผิดได้ง่ายนะครับ ประมาณนั้นเลย ฉะนั้นแล้วการทำความเข้าใจกับใครสักคนเนี่ยต้องค่อยๆใจเย็นๆ แล้วก็ต้องรู้แบ็กกราวด์เขาพอสมควร แล้วก็พอจะเดาความคิดเขา แต่อย่าตัดสินนะครับ ไอ้สิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาคิดจริงๆ หรือเป็นจริงๆก็ได้ ฉะนั้นเราอนุมานไว้ก่อนว่าเราต้องค่อยๆทำความเข้าใจนะฮะ คราวนี้อันต่อมาทำความเข้าใจแล้วจะให้ได้ถูกหรือให้ได้เป็นเนี่ย ก็ความหมายว่าเราทำความเข้าใจแล้ว เราจะเข้าไปช่วยเหลือ เราจะให้เข้าไปให้คำปรึกษาหรืออะไรเนี่ย เราจะให้ได้ถูกต้อง ถ้าเกิดเราไปเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจเขาผิดเพี้ยนไป ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการแต่เราไปยัดเยียด หรือสิ่งที่เขาต้องการแต่เราก็ไม่ได้ไปมอบให้เนี่ย มันก็อาจจะผิดเพี้ยนผิดพลาด และการทำให้การช่วยเหลือไม่ประสบผลสำเร็จได้นะครับ อันนี้เราก็มาพูดรวมๆในการที่มีความตั้งใจที่เราจะเขาเรียก support ช่วยเหลือ เป็นกำแพง เป็นหลังให้เขาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ คราวนี้เรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนก็ทุกอย่างที่เอามาเมาส์มาพูดมันก็คือการ therapy ส่วนตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากรอบๆตัวชีวิตตัวเอง ชีวิตคนข้างๆ หรือข่าวในสังคมที่เราเสพเรารับฟัง เราก็เอามาพูด เราก็เอามาแชร์กันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ว่าบางทีเราเราต้องทำความเข้าใจกับ คู่ชีวิตเรากับลูกเราหรือแม้กับพ่อแม่พ่อตาแม่ยายว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีสุขมีทุกข์ยังไงแล้วเราจะไปช่วยได้ยังไงก็อย่างที่บอกว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนเราถึงจะให้เขาได้ถูกต้องบางทีเราไปเข้าใจผิดเพี้ยนแล้วเราไปยัดเยียดนำเสนออะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาอึดอัดเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นแล้วการรับฟัง เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกับรู้สึกเมื่อไม่นานมานี้ไปฟังรายการอะไรที่พูดได้ดีนะเขาบอกตอนนี้ณปัจจุบันนี้มีคนพูดเยอะแล้วผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ นับว่าพูดเยอะอย่างเช่นวันนี้ โปรแกรมตอนเช้าก็คือออกมาไลฟ์ออกมาพูดหรือว่าให้คำแนะนำมันก็คือเป็นการพูดพูดพูดแต่ผมก็ยังไม่ลืมที่จะฟังให้มากเช่นกันเหมือนกับรายการนี้ที่เขาพูดบอกว่าคนเราตอนนี้มีคนพูดเยอะแล้วแต่อยากจะให้มีคนฟังได้ด้วยผมก็น่าจะเป็นคนหนึ่งนะที่พร้อมแล้วก็อยากจะรับฟังให้มากแล้วก็การรับฟังก็เป็นอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าช่วยบำบัดนะส่วนตัวนะนอกจากผมนะนอกจากการพูดออกมาระบายออกมาเป็นการบำบัดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการฟังอะไรดีๆให้กำลังใจตัวเองหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจ สิ่งที่คนมาเล่าสิ่งดีๆก็เป็นอีกสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลย นะฮะแล้วก็เรื่องในสังคมกับไอ้เรื่องทำความเข้าใจด้วยไอ้การทำความเข้าใจคนในสังคมที่ซับซ้อน มันเขาเรียกว่ายิ่งในสังคมเนี่ยมันมีชนชั้นมันมีก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครไปแบ่งแยกชนชั้นนะทั้งๆที่คนเรามันก็เกิดมาเท่าๆกันเหมือนกับช่วงนี้ดูหนังซีรีส์ของไทยมั้ง อยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องทาสนะที่ตรงนี้เป็นสิ่งที่บอกเราได้ดีเลยว่า คนเราเนี่ยมันเคยแบ่งชนชั้นมาตั้งแต่แต่ก่อนและยิ่งข่าวคราวสมัยนี้พูดถึงเรื่องการแบ่งชนชั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็ความร้อนแรงในการเมืองก็เช่นกันฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้มาทบทวนกันนิดนึงว่าไอ้คนเราเนี่ยมันเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันหรือว่าแต่คนเลยสัตว์หรือว่าสิ่งที่มีชีวิตก็แล้วกันนะเขาเป็นอย่างนี้มันก็คือเท่าเทียมกันนั่นเองฉะนั้นแล้วอย่ามาแบ่ง ว่าแยกว่าสูงต่ำดำขาวรวยจนมากน้อยนามสกุลอะไรก็แล้วแต่นะก็ลดละตรงนี้ไว้ ก็น่าจะดีเพราะว่าเราจะได้กลับมาสร้างทำความเข้าใจกับชีวิตให้ดีนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราทำความเข้าใจกับคนอื่น แต่จริงๆมันเริ่มต้นจากตัวเรานะถ้าเราเริ่มฝึกฝนจากตัวเราแล้วก็ขยายไปสู่ผู้อื่นทำความเข้าใจกับคนอื่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่า โลกมันจะสวยงามมันจะเริ่มต้นจากเราก่อนเราก็จะรู้สึกสบายดีสวยงามสุดท้ายนะครับก็อยากจะให้ทุกคนใจเย็นเวลาที่เจออะไรก็แล้วแต่แล้วกับคนที่ไม่เข้าใจเริ่มจากการทำความเข้าใจเขาว่าทำไมเขาต้องบ่นตลอดเวลาเขาจะต้องพูดนั่นพูดนี่ในสิ่งที่มันไม่เข้าหูเราหรือทำไมเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำความเข้าใจกับเขาว่าผมเชื่อว่าไอ้คนที่เป็นแบบนี้มันไม่ได้มีความสุขสบายหรอกเขาทุกข์อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมแค่ เอ่อจะใช้ความจริงๆไม่อยากใช้นะว่าใช้คำว่าอดทนกับเขาหน่อยก็ไม่อยากจะใช้แค่ทำความเข้าใจแล้วกันผมเชื่อว่าถ้าเราทำความเข้าใจได้ดีพอใจเย็นได้ดีพอยอมรับฟังได้มากขึ้นเราก็จะมีความสุข ขึ้นตามๆไปด้วยเช่นกันก็มาฝึกฝนไปด้วยกันครับ